สวัสดีค่ะ ดิฉันธัญพรสุนทรวงศ์ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ VOA Thai กรุงวอชิงตัน รายการที่จะนำเสนอความรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษในแบบอเมริกันในชีวิตประจำวัน ที่จะมาพบกับคุณผู้ฟังทุกเช้าวันอาทิตย์ ในช่วงแรกนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับ real estate หรืออสังหาริมทรัพย์ ซึ่งน่าจะได้ใช้และพบเห็นกันบ่อยๆ ในธุรกิจ หรือการทำกิจกรรมต่างๆ ในด้านอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นการเช่าหรือการซื้อบ้านขายบ้านหรือขายที่ดินนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ คำศัพท์คำแรก property P R O P E R T Y property หมายถึงทรัพย์สินหรือที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่สามารถถือครองได้ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน หรือ home หรือที่ดินที่ยังไม่มีสิ่งปลูกสร้าง หรือ undeveloped land คำต่อไป mortgage M O R T G A G E แต่เราไม่ออกเสียงตัว T นะคะ อ่านว่า mortgage หมายถึงการใช้ทรัพย์สิน เช่น บ้านหรือที่ดินเป็นหลักประกัน เพื่อกู้ยืมเงินจากธนาคารหรือสถาบันการเงินอื่น ๆ โดยที่เจ้าของทรัพย์สินจะต้องผ่อนชำระตามข้อกำหนดในสัญญาค่ะ คำต่อไปนะคะ land L A N D land หมายถึงพื้นที่ที่ไม่มีสิ่งปลูกสร้างอื่น ๆ อยู่ ซึ่งสามารถใช้ประโยชน์สำหรับการเกษตรกรรม หรือ agriculture การพัฒนาที่ดิน หรือ land development และสิ่งก่อสร้าง หรือ building ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรืออาคารเป็นต้นค่ะ คำต่อไป landlord L A N D L O R D landlord หมายถึงบุคคลหรือองค์กรที่เป็นเจ้าของที่ดิน อาคาร บ้าน หรือห้องพักที่ให้ผู้อื่นเช่า tenant T E N A N T tenant หมายถึงบุคคลหรือองค์กรที่เช่าที่ดินหรืออาคารจากเจ้าของ โดยมีการชำระค่าเช่าตามข้อกำหนดที่กำหนดไว้ในสัญญาเช่าค่ะ lease L E A S E lease หมายถึงสัญญาเช่าที่เป็นข้อตกลงระหว่างเจ้าของทรัพย์สินกับผู้เช่า ในการให้เช่าที่ดินหรืออาคารค่ะ Residential property หมายถึงที่ดินหรืออาคารที่ใช้สำหรับเช่าหรือใช้พักอาศัย เป็นที่อยู่อาศัยของบุคคลหรือครอบครัว ส่วน investment property หมายถึงทรัพย์สินที่ถือเป็นลักษณะการลงทุนค่ะ Real estate agent หมายถึงบุคคลที่มีสิทธิ์ในการซื้อขายหรือให้เช่าที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ ในฐานะตัวแทน ซึ่งต้องได้รับใบอนุญาตจากองค์กรหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ Appraisal A P P R A I S A L appraisal หมายถึงกระบวนการหรือการประเมินมูลค่าของทรัพย์สิน Foreclosure F O R E C L O S U R E foreclosure หมายถึงกระบวนการทางกฎหมายที่เจ้าของทรัพย์สินไม่สามารถผ่อนชำระตามเงื่อนไขในสัญญากู้ยืมหรือสัญญาเช่าได้ตามกำหนดไว้ ธนาคารหรือเจ้าของสัญญาอาจทำการยึดทรัพย์เพื่อขายในที่สุด เพื่อชำระหนี้ที่ค้างชำระค่ะ Equity E Q U I T Y equity หมายถึงมูลค่าของทรัพย์สินที่หักออกจากหนี้สินแล้ว Closing cost หมายถึงค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในการปิดสัญญาซื้อขายทรัพย์สิน Title T I T L E title ในที่นี้หมายถึงสิทธิในทรัพย์สินหรือสิทธิในที่ดิน ซึ่งบ่งบอกถึงการเป็นเจ้าของทรัพย์สินหรือสิทธิในทรัพย์สินตามกฎหมายค่ะ Down payment หมายถึงจำนวนเงินที่ผู้ซื้อจ่ายล่วงหน้าในขณะที่ทำสัญญาซื้อขายทรัพย์สิน ซึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งของราคาขายทั้งหมดค่ะ Home Inspection หมายถึงกระบวนการตรวจสอบสภาพของบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์ที่กำลังจะซื้อ การตรวจสอบนี้มักจะทำโดยผู้ที่เชี่ยวชาญทางเทคนิคค่ะ และนี่ก็เป็นคำศัพท์ที่พบเห็นกันบ่อยๆ ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ติดตามเรียนรู้คำศัพท์หรือคำพูดต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันกันต่อในสัปดาห์หน้าค่ะ ช่วงต่อไปคุณนิติการกำลังวันมีสาระน่ารู้จากคำในข่าวมาเสนอค่ะ
หนังเรื่องนี้หักมุมมากเลยนะ แล้วคำว่าหักมุมภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ พาดหัวข่าวของ VOA ระบุว่า Halloween goes on at White House with a few twists หมายความว่าจัดฮาโลวีนแบบหักมุมที่ทำเนียบขาวค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า twist จากพาดหัวข่าวเลยนะคะ เป็นคำนามค่ะ ให้ความหมายว่าการปรับเปลี่ยนหรือการหักมุมนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น This novel is such a page turner full of unexpected twists. หมายความว่านิยายเรื่องนี้สนุกจนวางไม่ลงเลย เพราะเต็มไปด้วยเรื่องหักมุมที่คาดเดาไม่ได้ตลอด นอกจากคำว่า twist ในข่าวนี้ค่ะยังมีคำว่า rejiggering ซึ่งให้ความหมายเหมือนกันเลยนะคะ หมายความว่าปรับเปลี่ยนนั่นเองนะคะ จากประโยคในข่าวที่ว่า With a bit of rejiggering, President Donald Trump and First Lady Melania Trump play host Sunday to hundreds of superheroes, unicorns, skeletons, and even a miniature version of themselves as part of a Halloween celebration at the White House. หมายความว่าท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และสตรีหมายเลขหนึ่งเมลาเนียทรัมป์เป็นเจ้าภาพเฉลิมฉลองเทศกาลฮาโลวีนให้กับเด็กๆนับร้อย ที่แต่งกายเป็นเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ ยูนิคอร์น โครงกระดูก หรือแม้แต่เป็นผู้นำสหรัฐและสตรีหมายเลขหนึ่งตัวน้อยด้วยค่ะ คำว่า twist ในรูปนี้สามารถเป็นคำกริยาได้ด้วยนะคะ ซึ่งให้ความหมายว่า บิดค่ะ ตัวอย่างเช่น Mike holds an eel up high as it twists its body so hard he almost loses his grip. หมายความว่าไมค์จับปลาไหลชูขึ้นสูง ขณะที่มันบิดลำตัวแรงจนเกือบหลุดมือเขาไปค่ะ นอกจากนี้นะคะคำว่า twist ยังใช้ได้ในกรณีที่มีอาการข้อเท้าพลิก ข้อเท้าแพลงได้เหมือนกันนะคะ ตัวอย่างเช่น He has a twisted ankle ซึ่งหมายความว่าเขามีอาการข้อเท้าพลิกนะคะ และสามารถใช้แทนอีกคำหนึ่งค่ะว่า he has a sprained ankle ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ค่ะคำว่า twist ที่ให้ความหมายว่าบิดเป็นเกลียวเนี่ย เมื่อเติม er ต่อท้ายปุ๊บ จะกลายเป็นคำว่า twister ซึ่งเป็นคำนามนะคะ และเป็นชื่อเล่นของพายุหมุนทอร์นาโดด้วยค่ะ มาต่อกันเลยค่ะที่สำนวน twist someone's arm ซึ่งให้ความหมายตรงตัวเลยว่าบีบบังคับนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น This deal wouldn't have happened if the partner company hadn't moved to twist our arm in getting special discounts. หมายความว่าข้อตกลงนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ ถ้าบริษัทร่วมทุนไม่บีบบังคับเรา จนต้องลดราคาเป็นพิเศษแบบนี้ค่ะ ต่อกันที่อีกสำนวนนะคะคือ twist and turn ซึ่งให้ความหมายว่าลดเลี้ยวเคี้ยวคด หรือบิดซ้ายบิดขวาไม่อยู่นิ่งนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น The railway twists and turns along the mountain's edges หมายความว่ารางรถไฟนี้ลดเลี้ยวเคี้ยวคดไปตามภูเขาค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Having a hard time to sit still during the horror movie, she twists and turns in her seat the entire time. หมายความว่าเธอนั่งไม่นิ่งตอนดูหนังสยองขวัญ บิดไปบิดมาบนเก้าอี้ตลอดทั้งเรื่องเลยเนี่ย ส่งท้ายคำในข่าววันนี้ค่ะ ด้วยคำคมจากผู้พิพากษาเอมี่โคนีแบเรตตุลาการศาลสูงคนใหม่ที่ว่า A judge may never subvert the law or twist it in any way to match the judge's convictions from whatever source they derive. หมายความว่าผู้พิพากษาจะไม่ลดทอนความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย หรือบิดการตีความกฎหมายให้ตรงกับความเชื่อของตนจากแหล่งที่มาใด ๆ ค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าวกันแล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางแบบตรงๆ ไม่ต้องหักมุมกันเลยนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ
ที่จบไปแล้วเป็นช่วงของคำในข่าวค่ะ และในช่วงนี้เราจะมาพูดถึงรัฐของสหรัฐต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาทำความรู้จักกับรัฐอิลลินอยส์ Illinois Illinois ซึ่งใช้ตัวอักษรย่อว่า IL กันค่ะ รัฐอิลลินอยส์อยู่ทางตอนกลางของสหรัฐ มีเมืองหลวงคือเมืองสปริงฟิลด์และเมืองที่มีชื่อเสียงที่สุดในรัฐก็คือเมืองชิคาโกซึ่งเป็นหนึ่งในศูนย์กลางทางการเงินของสหรัฐ โดยมีสถาบันทางการเงินที่สำคัญคือตลาดหลักทรัพย์ชิคาโก ผลิตภัณฑ์มวลรวมหรือ GDP ของรัฐนี้ใหญ่เป็นอันดับที่ 5 มีประชากรมากเป็นอันดับที่ 6 และมีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 25 ของประเทศค่ะ เมืองอุตสาหกรรมขนาดเล็กและผลผลิตทางการเกษตรอันยิ่งใหญ่ทางตอนเหนือและตอนกลางของรัฐผนวกกับทรัพยากรธรรมชาติ เช่นถ่านหินไม้และปิโตรเลียมทางตอนใต้ ทำให้รัฐอิลลินอยส์มีฐานเศรษฐกิจที่หลากหลาย และเป็นศูนย์กลางการขนส่งที่สำคัญนะคะ นอกจากนี้ อิลลินอยส์ยังเป็นที่อยู่อาศัยของประธานาธิบดีอับราฮัม ลินคอล์นก่อนที่เขาจะกลายเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐ และมีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์หลายแห่งที่เกี่ยวข้องกับลินคอล์น เช่น Abraham Lincoln Presidential Library and Museum อยู่ที่เมืองสปริงฟิลด์ ทางด้านการศึกษา อิลลินอยส์มีมหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียง เช่น University of Chicago Northwestern University และ University of Illinois at Urbana-Champaign ค่ะ รัฐอิลลินอยส์มีบทบาทสำคัญในหลาย ๆ ด้านนะคะ ตั้งแต่เศรษฐกิจและการคมนาคม ไปจนถึงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และการศึกษา ทำให้เป็นรัฐที่มีความสำคัญและน่าสนใจรัฐหนึ่งในสหรัฐค่ะ ส่วนเมืองใหญ่อย่างนครชิคาโกก็เป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม มีชุมชนจากหลายเชื้อชาติและวัฒนธรรม ซึ่งสร้างความหลากหลายและความมีชีวิตชีวาให้กับเมือง เดิมทีชิคาโกเป็นเพียงแหล่งค้าขายแถวหน้าริมทะเลสาบมิชิแกน แต่ปัจจุบันเมืองนี้ได้กลายเป็นศูนย์กลางสำหรับธุรกิจ ศิลปะและกีฬาอันยิ่งใหญ่ค่ะ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาถึงรัฐอิลลินอยส์ก็มีมากมายนะคะ อย่างเช่น Millennium Park สวนสาธารณะขนาดใหญ่ใจกลางนครชิคาโก Willis Tower หรือ Sears Tower ในนครชิคาโก ตึกระฟ้าที่เคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลก มีจุดเด่นอยู่ที่ Sky Deck ที่ชั้น 103 ซึ่งมีระเบียงที่ยื่นออกมาจากตัวตึกนะคะ นอกจากนี้ยังมี Abraham Lincoln Presidential Library and Museum ที่เมืองสปริงฟิลด์ที่กล่าวไปแล้วข้างต้น เป็นพิพิธภัณฑ์ที่อุทิศให้กับประธานาธิบดีอับราฮัม ลินคอล์นซึ่งมีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับชีวิตและผลงานของเขา Lincoln Home National Historic Site บ้านพักของอับราฮัม ลินคอล์นก่อนที่เขาจะกลายเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐ ผู้เยี่ยมชมสามารถชื่นชมบ้านและบริเวณโดยรอบที่ได้รับการอนุรักษ์ และ Illinois State Capitol อาคารรัฐสภาของรัฐอิลลินอยส์ซึ่งมีสถาปัตยกรรมที่งดงามและมีการจัดทัวร์ชมอาคารเป็นต้นค่ะ สำหรับชื่อเล่นของรัฐอิลลินอยส์ก็คือ The Prairie State ซึ่งสะท้อนถึงลักษณะภูมิประเทศของรัฐ ซึ่งมีทุ่งหญ้าและที่ราบกว้างใหญ่ นอกจากนี้อิลลินอยส์ยังมีชื่อเล่นอีกหนึ่งชื่อนะคะ คือ Land of Lincoln เนื่องจากรัฐนี้มีความเกี่ยวข้องอย่างมากกับประธานาธิบดีอับราฮัม ลินคอล์นเพราะเป็นที่อยู่ของเขาก่อนที่จะกลายเป็นประธานาธิบดีคนที่ 16 ของสหรัฐ และมีสถานที่สำคัญหลายแห่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตและผลงานของเขาอีกด้วยค่ะ สโลแกนของรัฐก็คือ Middle of Everything ซึ่งเป็นสโลแกนที่ใช้ในการโปรโมทการท่องเที่ยวของรัฐอิลลินอยส์และสื่อถึงการที่อิลลินอยส์เป็นศูนย์กลางที่สำคัญในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการคมนาคม วัฒนธรรม เศรษฐกิจ และสถานที่ท่องเที่ยว รัฐนี้ตั้งอยู่ในใจกลางของสหรัฐ ทำให้มีความสะดวกสบายในการเดินทางไปยังที่ต่างๆ และเป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญสำหรับการเดินทางและการขนส่งในประเทศค่ะ มอตโต้ของรัฐอิลลินอยส์ก็คือ State Sovereignty National Union ซึ่งปรากฏอยู่ในตราประทับของรัฐ เป็นการสะท้อนถึงความสำคัญของการรักษาความเป็นอิสระของรัฐ ในขณะที่ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพแห่งชาติอเมริกา ถูกนำมาใช้ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1819 และยังคงใช้มาจนถึงปัจจุบันค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับรัฐอิลลินอยส์นะคะ ติดตามเรียนรู้รัฐต่อไปสัปดาห์หน้าค่ะ ในช่วงต่อไปเราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษในช่วง Everyday Grammar กันนะคะ สำหรับช่วง Everyday Grammar ในวันนี้ เราจะมาเรียนรู้การใช้คำว่า negotiations ที่แปลว่าการต่อรองต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันค่ะ
Hi, John. I need to buy a car. Do you know a good place around here to buy cars?
I've heard good things about Max Car.
That's the place where they sell used cars, right?
Right, you can negotiate the price there.
จากบทสนทนาดร.จิลบอกกับจอห์นว่า เธออยากจะซื้อรถยนต์คันใหม่ พร้อมกับถามว่าเขามีที่ดีๆแนะนำสำหรับการซื้อรถบ้างไหม จอห์นแนะนำที่ขายรถยนต์มือสอง Max Car ที่ผู้ซื้อสามารถต่อรองราคาได้ มาดูคำพูดที่เราสามารถใช้ในการต่อรองราคา ไม่ว่าจะเป็นการซื้อรถหรือซื้อของอื่นๆกันค่ะ
We might ask a question like this. Can you come down a bit?
ช่วยลดราคาลงอีกหน่อยได้ไหมคะ หรือจะใช้วิธีการพูดในเชิงออกคำสั่ง หรือพูดแบบหักคอไปเลยว่า
Make a deal with me here.
เรามาตกลงราคากันเถอะ มาดูตัวอย่างการต่อรองราคากันค่ะ
Consider our used car example. The car salesperson might say this: I have a 2005 Ford that has 200,000 kilometers on it. It only costs $1,000.
เมื่อพนักงานขายบอกว่า ผมมีรถฟอร์ดปี 2005 ใช้งานไป 200,000 กิโลเมตร ราคาเพียง 1,000 ดอลลาร์เท่านั้นเอง เราสามารถต่อรองราคาโดยการให้เหตุผลว่าทำไมจึงต้องขอให้ลดราคาลงหน่อย โดยการใช้คำพูดว่า
This car has too many miles for that price. Can you come down a bit?
ฉันคิดว่ารถคันนี้ไมล์สูงเกินไปสำหรับราคานั้น ช่วยลดราคาลงอีกนิดได้ไหมคะ Come down a bit หมายถึงลดราคาลงเล็กน้อย และการให้เหตุผลก็ช่วยให้การต่อรองดูสุภาพขึ้นค่ะ แต่ถ้าต้องการให้การต่อรองดูหนักแน่น จะลองใช้วิธีการพูดแบบหักคอดูก็ได้นะคะ คือแทนที่จะขอให้ลดราคาลงหน่อยก็อาจจะพูดว่า
Make a deal with me here.
เรามาตกลงราคากันดีกว่า
So there you have it. Two useful structures for negotiating a price, a question and an imperative statement.
สรุปว่าการต่อรองราคาสามารถใช้วิธีการขอลดราคาแบบสุภาพ หรือจะใช้ภาษาการต่อรองแกมบังคับ หรือหักคอก็ได้ค่ะ ที่จบไปเป็นช่วง Everyday Grammar ค่ะ ช่วงนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ หรือวลีหรือสำนวน ที่ผู้ใช้ภาษาอังกฤษควรเรียนรู้เพิ่มเพื่อการใช้ในชีวิตประจำวันใน English in a Minute ในวันนี้เรามาเรียนรู้สำนวน A chip on your shoulder.
Welcome to English in a Minute. This is a chip. Delicious. But why would someone have a chip on their shoulder?
ชิปก็คือมันฝรั่งทอดกรอบ แต่เหตุใดคนบางคนถึงเอามันฝรั่งทอดกรอบไปวางไว้บนหัวไหล่ของตัวเอง มาฟังคำอธิบายการใช้สำนวนนี้กันค่ะ
Dan, do you have any idea why Craig is mad at me?
He's just got a chip on his shoulder. It still bothers him that you got that promotion instead of him.
That was months ago. He needs to get
จากตัวอย่างบทสนทนา แอนนาถามแดนว่า เธอรู้ไหมว่าทำไมเครกถึงดูเหมือนว่าโกรธฉันอยู่ แดนตอบด้วยสำนวนที่ว่า He just got a chip on his shoulder. เขายังไม่พอใจอยู่น่ะเรื่องที่เธอได้เลื่อนตำแหน่งแทนที่จะเป็นตัวเขาเอง แอนนาจึงตอบกลับไปว่า แต่นั่นมันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะ น่าจะลืมมันไปได้แล้ว
If someone has a chip on their shoulder, they feel angry about a past situation. They hold on to the belief that they were treated unfairly. This makes them generally unpleasant to be around.
คำว่า a chip on your shoulder หมายถึงการที่คนคนหนึ่งยังคงรู้สึกขุ่นเคือง หรือไม่พอใจกับเรื่องที่มันผ่านไปแล้ว และเชื่อว่าตัวเองได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม ซึ่งการทำตัวแบบนั้นจะทำให้ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ค่ะ ที่จบไปคือช่วง English in a Minute
Welcome to English at the Movies, where you learn American English heard at the movies.
และช่วงสุดท้ายนี้เราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันของคนอเมริกันจากภาพยนตร์ ในช่วง English at the Movie วันนี้เสนอวลีที่ว่า Stay in your lane จากภาพยนตร์เรื่อง James Bond No Time to Die ค่ะ
In the most recent James Bond movie, No Time to Die, the British MI6 agent, James Bond, leaves his life of retirement in Jamaica.
Bond. James Bond.
His new mission is to help rescue a kidnapped scientist. But a mysterious criminal with dangerous new technology proves to be extremely threatening.
เรื่องราวของสายลับอังกฤษเจมส์บอนด์ซึ่งใช้ชีวิตหลังเกษียณอยู่ที่ประเทศจาไมกา แต่กลับได้รับมอบหมายภารกิจใหม่ในการช่วยเหลือนักวิทยาศาสตร์ที่ถูกลักพาตัว แต่อาชญากรลึกลับได้ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่สุดอันตรายเป็นอาวุธ มาฟังคำว่า Stay in your lane จากภาพยนตร์เรื่องนี้กันค่ะ
The world's moved on, Commander Bond.
You a double O?
2 years. So stay in your lane. You get in my way, I will put a bullet in your knee. The one that works.
สายลับคนใหม่บอกกับเจมส์บอนด์ว่า Stay in your lane หรืออย่ามายุ่งเรื่องของฉัน ไม่งั้นจะยิงหัวเข่าให้พรุนเลยทีเดียว
A lane is a path on a road that drivers follow to stay on course. Stay in your lane is a way to tell someone they should only do the things they know and are good at doing. Listen again.
The world's moved on, Commander Bond.
You a double O?
2 years. So stay in your lane. You get in my way, I will put a bullet in your knee.
A lane ก็คือช่องทางเดินที่ผู้ขับขี่ต้องขับรถในช่องทางของตัวเอง ดังนั้นคำพูดที่ว่า stay in your lane ก็คือการที่เราบอกกับใครบางคนว่า ให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของคนอื่นนั่นเองค่ะ
And that's English at the movies.
ในครั้งหน้าเราจะมีคำศัพท์จากภาพยนตร์เรื่องไหน มาติดตามกันในตอนต่อไปนะคะ หมดเวลาสำหรับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ VOA ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันในวันนี้แล้วค่ะ ดิฉันธัญพรสุนทรวงศ์ผู้ดำเนินรายการ ท่านผู้ฟังสามารถกลับมาฟังรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ของเราที่ www.voathai.com แล้วคลิกไปที่เรียนภาษาอังกฤษกับ VOA Thai สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก VOA ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ voathai.com รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลก ผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทย และสุดสัปดาห์กับ VOA ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษแบบอเมริกันของเรา ติดตามความเคลื่อนไหวในประเทศสหรัฐ การเมืองอเมริกัน พร้อมเข้าใจที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญ รวมถึงข่าวต่างประเทศจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้ VOA ยังมีบทสัมภาษณ์และคอนเทนต์แบบ Exclusive จากบุคคลที่น่าสนใจหลากหลายวงการ และยังมีเรื่องราวของคนไทยในประเทศสหรัฐอีกด้วย ขอบคุณนะครับที่ให้ VOA Thai เป็นส่วนหนึ่งในการติดตามข่าวสารสาระและเกร็ดความรู้ของคุณ จากรายการต่างๆที่เรามุ่งมั่นนำเสนอ เพื่อความเที่ยงตรง ทันเหตุการณ์และมีประโยชน์ในทุกๆวัน